เอไปข่อยได้เพิ่มมาผักเจ้านี่นะมาเมื่อว้อยู่เฮือนปูเจ้าบุกเมื่อกินบ่บ่หมูพ่อแม่นี่นะที่เจ้าอยากได้นะไปก็จะเยาเงินให้ยอดนี่ไปไปไปใบ่ไหมหมูนอหนี่ลองเบิ่งดูขัดอัลีนี่ห่าแล้วเมื่อดูนี่นงียบเลยด้วยหมูสีแดงเน้นี่เลี้ยงได้บาทนี่เลี้ยงหมูเด้ มังป้องมันบุมีะเาต้องมือจก่อนนี้บอเขาเจาะไวเองมันเขาเจาะเลยเอาเงินปอนไปไปมือจ่อไปมือจไปนั่งยืดเตียงทข้งองมันอะมแลวโจ้เที่งที่แล้วเมื่อนั่งยืดเตียงกูหานีเจาะทงนี้แวไปขัวทั้งนั้นไปคัวทั้งน้ไปไปเมื่อนั่งเทยงอมือมงเพยนี่นะกำลังหันหนี่ใช้มาเทอได้นห้องเราลงมากินเพยน้ำกันมทันเป็นพีโคเจ้ายานบอก นี่นี่นี่มานั่งนี่นั่งนี่แล้วกินเพอได่มเพอ่แท่งทีมงานต้องเอาเงินมาให้ชาวใบปอนเด้แม่หันมาจอก่อนนี่ก็เอามาบอกกับใครมาคนละโซน ส,ว,สวัสดีสบายดีแหละสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคอยทำลงแรงเข้ามาหาสาวใบอีกเนาะพี่น้องเอ้ยเส้นเก่าเส้นเคยนะพี่น้องเงี้ยนี้ก็มีเฟอร์เอาเฟอร์มาผักพี่น้องเนาะอ่าเดี๋ยวปึ๊บเอาเฟอร์มาผักสาวใบอ่เดี๋ยวเอาหมูก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ลรถขึ้นมาแต่นาอ่าตัต๋ ขึ้นมากับรับพอดีรถโอ้โหมาแสนมาได้สั่งกระซีพี่น้องเลยพูเอ้าสบายดีพ่อน้องประเพณเอ้าสบายดีสบายดีได้เพอ่ได้หมูได้นี่ได้หมูแมนสบายดีพ่อหนิโอ้มาแต่น่าได้โน้ตไม่ไรเนาะมาแกงวะนี่ฮะต้มแรงต้มแรงโอ้สบายเฮ็ดอย่างนั่น สบายดีเน้สบายโอ้อารมณ์บ่จ่อยปะไหนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ผู้ใดเด้่เห็นเนพิ่นเครียดเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะสบายเจ้าเครียดผู้ใดสบายฮะบ่ค่อยได้บ่นี่ยอ้มีคนเห็นใลยเพลนเครียดแล้วพี่น้องเลยไปไปเพิ่นดูว่าเพินเ่นอาชีพอันนี้พี่น้องเนาะ จักเด็กปล่อยกับบูฮูคือกันแต่เราน้อยใจ<อ>เน,จนี่เราอันนี้เนี้ยชาวใบข่อยได้เพิ่มว่าผักเจ้านี่นะเอาเมื่อว้อยู่งเหอนปูเจ้าบูเมื่อกินบ่บ่หมูพอม่อแม่นี่ยนะที่เจ้าอยากได้นะไปก็จะเอาเงินให้ยอดนี่ไปไปไปชาวใบเมื่อเราสูข่อยพงังยุบไปไซม์มานี้ยนะไปเที่ยวกับมันเอ้ยแหล่บ่ ได้หมูเพ่อมนี่นี่นี่ได้หมูเพ่อมั้ยตัวใหญ่บ่มี่เบาะลี่มิจะโตเน้อน้อยในหาน้อยนี่แล้วตัวน้อยก็พักกันแล้วตัวน้อยเพื่อเต็มนี่เนาะหลายเติบเนาะนี่เด้๋ยวว่าอยากได้หมูเนาะอยากได้หมูจะเบาวานนี่นะโอ้ตัวได้เฝยอีนี่นะคอยบอกว่าเฮ็ดเชื่อแฉบเด้อคอยบอกหรอสีแฉบคือเก่าอยู่บ่นี่สบายไปมือซีมึงปะมือซีมึงเฝยนี่แฉบเนื้มือซีมึงเฝยจะใช้ห้เทิดได้สบาย เน่ดีใจได้หมูน้อยดีใจบ่ดีใจบ่ได้หมูน้อยนี่ลองเมืองดุ๊กลีนี่ฮะมเนี่ยิ้งเลยพออยู่แต่เราพอหมูสีแดงเน่นี่เลี้ยงได้บ้านนี่เลี้ยงหมูไหมมองป้องมันบุมีนะเขาต้องมือเจาะก่อนนี้องเขาเจาะไว้เองมันเขาเจาะเลยเอาเงินปอนไปไปมือเจาะไปเจาะไปนั่งยึดเตียงมัเขา บบเลอ้ยวโจทงที่แลั้วเมื่อนางยืนกูหัน่เจูเช่าทางนี้บ่แล้วไปครัวทางนั้นไครัวทังนั้นไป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 อปไปไปไปบปไนไปไปไีไปไปไปัปไปไปไปงปไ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 ้ไปไอไปงปนปไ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 นไปไปไนไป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 งเไปไปไาปไปไนมาปี่ไีาปไไ แม่ะหนเาโจ้ก่อนบอกกับใครมาคนละส่วนเขาหามเตียงไหมฮมพีเตียงไปท่ไมาทางนี่บอกเลยคนละส่วนอึ๊บแม่มานั่งอยู่ฮมนี่โอเคโอเคมาหวังเงาเฮือนเนาะย่ายที่เรื่อยพี่น้องเลยเตียงนี่มูแดงนะะของข่อยยงไปมูแดเดียวงี้นะมีแต่มูแดงนี่มูแดงมูแดเดียวบอกเลยตั แกแนวกไพ่แหละอาเลยเพิ่งปลาเพิ่งอยู่ในป่านี่กินลูกคอยมีเรื่องบอออ่ตัวสบายก็คอยตายนะ่ะแล้วก็เดาไปนี่เด้นาะสบายเนาะเราโบราณเราโบรานี่เราบอกเด็กเพิ่งโอ้ยปลาเพิ่งกับปลาเพิ่งอยู่ในป่ากินลูกคอยทีตายมือล่นะหน่ะไอ,เอ้เทิร์ดลงมาก,กินลุ่มพี่ยามีเพอพ่อมขอยื่อมาให้ดิลงมาลงมาอาบ่เทิร์ดอย่ารังกินข้าวะเนี่ยเพอลงแต ร่วมากินล่วพี่ฉลังมากไปไปว่ามันเย็นพี่นะกินอยู่ในทึงเฮือนอ่ะมันฮอตแม่นปอขุดห้องน้ามีแต่งขีต่อมเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยข่อยก็ลงลุยนะพ่เชิดได้เดจอหนึ่งนักฮะตมเต็มข่อยลงลุยเจอหนึ่งว้าวโตอนน่ะร่วมมาน้วยเลยหน้าใบเอาจ้องไปกั้งพี่น้องเอ้ย S 1> <S 1> สบายเ็ดหยังดีบ่เนี่เห็นบ่บันนบกเธอเห็นนะแลเห็ดยังสบายมันดีมองได้หละเงินคายจอกคายตักเบิดยันมันบดีนะค่อยเฮ็ดหลังเบิงให้พ่อน้องแพดเบิรลงังเบิร์นดูขนาดเอื้ออะไรยังยานไรยานบดบ่เว้ยอย่าเาล้วอ,อ,อ,อย่าแล้ว,ลวลไปงวดผู้ฆ่าลูกในห้องมอสนะมันดีนะใส่ลูกสิมากเกิดน,นำนะไปฆ่าทิมนะเออยันมันบดีนะพ่อน้องแพดย์เคยบอกยันบุรีจันค่อย เออสาวเงินบดีสมคอยผูกเก็บเลีอยงลูกใครเจ้าทิ่ตายไปคอยาจะให้ขึ้นสวรรค์มาเกิดนับคอยนี่โอ้ดีดีดีไปไปลูกินเพลือเอาหมักทั่วลงไปกับพ่อมเนี่ยกราฟปีพ่อมด้อ่ได้ยากบุกินบ่เลยไปเอาหมูลงไปยอดชนะนะไปต้องของเงินยอดบ่มีเงินยอดไปไปนี่พี่น้องเลยเออไปใส่เก็เมียเก่าเกิดนับเกิดเป็นข้อไม้แล้วไม่ยอมบอกมันอะ

ใจเย็นเ็นว่าเธอใจเย็นเย็นค่อยๆว่ากับเราบอกว่าบอกว่าเสียงดังอันนี้กับเราค่อยๆว่าค่อยว่าได้ยก็าขอแวนะคายนเป็อม่อไปกินเพลือพี่ชวนเรามากินเพลือนี่เอาไปไมาเพ่มาเพลเราหมือนว่าเรากดาดต้องว่าหวานๆนอ่อนๆหวานโยนว่าโยนอ่อนโยนกับเราชวนเรามาชิมเพลอพี่เอาหมกทั่วมากับไม่เธอหมักทั่วอยู่เทิงนะกับกระปีเพราะกรอบลด มา่นกินพนไว้ไว้องเมียมากินนะเสืองกระ้ำนี่น่มาตัอีพ่นกินเลยให้ไปเีวบกตกน้เย็นอยู่นีมาตัวใอีกเพื่อนอยู่เตามบอ่ให้เมื่อไปเตาบ้านพ่อมึงเตียนะคะบอดคุณห้องน้ำพ่มีแต่เตาทานเตาทานเอาไวเอาไวเอาไวเผาพนแล้วคไดตายแล้วก็ไปเผานนี้ ทำไมบ่าเถิดต้องคอยว่ากับเราเด้อบ่าเถิดเด้อแต่เย็นๆเวลาว่ากับเมียก็ได้เอากินกินเฟ้อกินเฟ้อว่าวนำเตะพร้อมลูกโอ้โบ่าเถิดไผ่ซีว่าในนั้นบ่าเถิดว่าวคอยว่าวเลยกรหอมแก่น้ำแม่นคอยว่าวคอยอ้อยกันว่าวหยอกจนแดนนั้นบ่าเถิดนะแดงจะถสวยตัวยนะแดงเมื่อกี้นี้เราไปทำเมียเราผ้าขั้วผู้เรื่อง ไปอ้อยมาบ่เมื่อกี้นี่นะเมื่อไรขับเมื่อไรนวดอะไรจับอมาหอมแกพูดเปุ่งนั่นปุ่งนี่มาเชือเลยหอมแก้มอีกบ่จะไว้มานั่งมานั่งมาโมนะกวาจีย่อดนี่มาไหมมึงจะแตกก็แตกเรอแล้วัวไปช้างเงินนะเอาไว้กวาจีย่อดโมให้นี่มาไว้มดิยันมาเลือกจะเลยนี่กูจับ้นลงเบิรงดู ไปจับก้นลองเบิ่งดูไปไปเจาะไปไว้หมูนะไอ้ไอ้แห่งจะเอาไปขั่วยอดแล้วแกนมันเผาเองมันไ้่ตักกีย่งสิบอกไงแล้วแหละบ่ได้ยอดบ่ยอดหมูแล้วมื้อนี้ฮะงามามหยอดหมูได้ผ้าได้เถิดผ้าดิคอยเจาะหมูให้สบายก็เตือนเงินเนาะเตือนเงินเนาะเอาไปุ้งห้เนาะฟุ้งห้ยบอกเอาไป เปินแนวไดกินข้าวกินน้ำแล้วบอเอาใจแล้วเนี่ยมดีแล้วบ่สกุ่มไหเด้อปลูกไงเมียในป้งไเมียเยจะถามแล้วนะป้งรถไปที่นี่แล้วนี่เออสบายเอามูมัสิใคจจะให้มั้ยใครจะเองมั้ยใคจะเองแล้วจะเอง มีเดวิเบงฮีกับเบิ้งหแล้มีปัญญามึงมาพยูยกับซองเบื้องฮีมูอยู่ตลาดไซโน่นั่นบัมีวิากใช้เงินนางเจับเจีบนางจับเจื๊สบายนางงามงามนางงามงามเด้อนางงามงามจ้าเปผูใหญ่มันไล่อกได้เจมาเป็นกูก็ไปเผาไฟก้กูดาดเอาเลยแลมึงมีเรื่องบอ อุยัดพี่ปอบจระไนชีตายอีกจระไนนี่บอกว่าบอกว่าเออเจาะเจาะเจาะเจียงเงินหยดนี่เอาใบเงินหยดเอาใบใบคว้วเนาะบ่เอาใบคว้วนะเอาใบยังไงคว้วคนบ้านนาทึงไปกินกาปูเงินนะคอยเห็นนะคอยไล่ข้างในนะเออปองปูเงินจับได้คว้วบ้านนาทิงอะไรขั้วพุทโธก็เข่าข้างไว้หมูรถมาเนี่ยขั้ยมันจะโม่แซ่บได้เพอเข่าอยู่บ่ เป็นเจาะนาพี่วะพี่เอาคอยสิเจาะเป็นยังเจาะเห็นไหมตัวนั่นมูตายแล้วมันสิตายยังนานขาดเห็นบอกเออไปคอยเจาะไปคอยเจาะเออเราคอยจานทำเราด้วยกินเอาหมดบ้างซื้อกันโอเคนั่นแหละได้แล้วป่ะจ๊ะได้บ่บ่ได้ได้เฉยบ่ได้หมูแดงบ่มีหมูแดงเดี่ยนะได้แต่หมูแดง เด็กยังไงอ้าวใส่น้ำมันเลยใส่ยงน้ำมันน้าวมันแล่นมาหามแล่นนะฮะลูกน้องมัาแล่นแล้วมันอยากแล่นมันแล่นไปขาบหมูน่ะมันจะกินน้ำมันแต่โตมันยังอยู่นี่อย่ามันดีเราจะเอาเงินขายหมูแดงแล้วขายหมูแดงคือว่าได้ไปถ่ายถ่ายซีซีบ่ เก่งแท้สบายไคซี้กับปั่นนะเอาปั่นแล้วเราสิมาหยดหมูเราเนี่ยเาใส่ค่อยมีเงินนะเราปั่นมันบูเสื่องไว้ยายสุกอยู่บ้านนี้น้องอ้อยอย่งว่าพอน่ะเราก็อยากได้ค่อยไปเอาอยู่บ้านสว่างกูก็ค่ายพี่ะอยู่บ้านสว่างนะค่อยคเอาฟรีเลกก่อยากได้ยังค่อยจับเอาโลูทำฮัเวียรบ้านสว่างนั่นสิเนี่ยอย่างยันปลเรืออยู่แล้วเออ่ยังนกาจับบ่สิยันเนี่ยเขาจับนะก้อยยังให้เขาจับเลยเขาไปจับแล้ม่ได้เขาตีซื้อให้ค่อยทรมานนะ โบตีโบพอโบ,อบ,ออบอตีดอกสบายเองมีที่คอยสิไปเมืองไทยบั็นนี่คอยห้าเงินได้แล้วคอยสิเมือ่อเฮ็ดบัตรอยู่บ้านคอยพุ่มอยู่นักท่องเนือ้อผูกได้เดี<อ>๋ยวห้าเงินบ่ได้เดี๋ย่จอหมูหันเบิร์ดดฮะโอเคแล้วบันนี้โอเคแล้วจอ,วอ,วอใหญ่ไปนะมัน,นมันมันหนักออกได้มันมลักออกคันบ่อมีเด็กโอ้ <c oughs> คนไก่นี่ม <c oughs> ันกินบะเปีนหนาเห็นมีปองทางนี้เลยนะมามาสิเอาเงินหยอดให้นี่มามามาเบิ่งก่อนเบิ่งเงินก่อน โอ้เฮกมาในชาวใบก็พอแบกสิหยอดไปแซนบ่อะพ่อเด๋มีจะตาข่าวไว้เถอดจนชิลเล่นกินนี่น้อยเถิดยากหันไวเถอดนี่แล้วสิหยอดหยอดเอาหยอดไปยืนหันน่ะฮะทีมงานมาหยอดน้ำกันได้เหียชาวใบธนาคันนี่น่ะธนาคารหมู่แล้วสิหยอดบ่เด้อไรเขาไป่เซาสิอุ่มไปนแล้งไปอยากหยอดก็หยอดมาสิหยอดให้นี่มันไม่กินเอินอะ อะ <Yeah. S 1> ไรมันมันมันบอเพนเงินใบแสนนะที่ไหนมันเป็นเงินใบใหม่มันเปลี่ยนสีเอาอะไรให้มันไข่ให้มันไข่ออกน่าทางก้นมันนะที่ไหนมันหลาย g o เก่าได้นี่เออยอดชูมือเด้อบอม่นยอดใบใหญ่แน่ยอดใบสองพันมันเต็มมันก็ลายตัวยอดใบแสนกับใบพันบาทโลดยอดใบนี้แล้วนี่มันนั่นมันนั่นลายแล้วมันเต็มไว้เลยหยอดใบสองพันนะชะชมนี่หยอดใบไง นี่นี่ยอดไปนะข้อนี่คุนพ่อมีฮอดแซนค่อยจังยอดมันจะเก็บปลายน่ะอันนี้ซีมันเก็บยอดซีชานนะเดี๋ยวพวกนี้นี่หมูจะได้ได้กินเดี๋ยวนี้น่ะอืมหมูได้กินหำเอาเอ้าไปขวยมาไปควยอดนี่เอาไปขวยนะขวยสิโตมาคายคอยเลย ขวดชงโวบอกไหมขัาวว่าสิเอาดแตเดียวย่านไม่ย่านมูย้นอะไระ้กันให้กันให้คอยดีกับบักเิลนะบอกให้บักเทิลขึ้นไปให้ดีหิดองเนอสิบอกไงลราไปให้แถวกลงบ้านกลางเมืองแล้วมันบอกไปเออจะนบอกบ่บอที่คองยังไงนะบอ่จมายอดละเอาพี่องคอยได้ลูกคคนไปเสีอยงนเขาบอกาว่ามัน้อนย้อนคองนี่ยนะแล้วบักเกิบักกาเ้น่ะ่ยเออสิบอกไงมูแดงบ่แมนหมูแดดเดียว เออตุยเออตุยเออบังหนึ่งเหรอปุ๊กเอสเอสหมูนั่กินเอาเอสปุ๊กินข้าวน่ะปุ๊กินข้าวน่ะบันนี่อ้ายจะเอาไปคั้วไอชองโตบันนี่ลงไปอ๋อ้โหผัดชะใบขั้วนี่ยอดนี่นี่นี่หัวพี่ช้างบังอันนี้เป็นคนยอดนะนี่นี่นี่ของเบอร์ดีหยดตามันน้วยข้างหนึ่งนะเป็นคนยอกนะนี่น่นี่น่า เอ็กซเลกหมู่อยู่ได้ลายโอ้ในลายได้ลายแล้ววันนี้ฮะี๋ยวมันก็ไลเอ้าแล้วมันเป็นคู่มานีมันเข้าเอ้าเครื่องเยได้หานด้เครืงแล้วมันมันในเครื่องจะน้องก้อยก้อยากใส่ก้อยกาออกได้กันนี่นั่นม่ยากว่าสิลักหูือาค้อยนับกันท้าก็ยอดนี่ค้อยก็นับไว้เลยค่อย้ไปเพียนไว้อีกให้มันเต็มก่อนจะจังแกเ้อะบอสใบหาสิพัหยดให้มันเต็มแล้วจะเร้เอาไปกวยบอสท่้งมันในคอย้หยอด เอาใบกล้วยบ่หมดแล้วใบแสนข่อยนะคนบวธรรมดาเนาะใช่ใบแสนบ้านเรานั่นสิยอดให้นึ่งพันกีบว่าแสนเราจักรบิดเบาบอดยอดลงไปเลยแสนนึงพันลูกพันน้อยข่อยนะเก้าหน้าเก้าหลังมีบ่โอ้เก้าหน้าเก้าหลังจะช่วยหน้าชอวหลังคอยต้องการตึงเงินใบพันกีบแล้วมีต้องเก้าหน้าเก้าหลังแล้วคอยสิบวายไปแลกเอาไปบ๊ะซื้อนี่นี่คอยยอดให้เด้อนี่เด้อของบาวดนี่แสนบาทข่อยนะ เห็นว่าลายมันเจ็บเส่องไว้เน้อใช้ๆจะพอน้องแพรน่ะสองเซนบาทพ่อยเดีบอสีแซนบาทพอน้องแพรนะเอาใหอยู่นี่น่ะสีซนบาทอืจ้ไว้เด้อไอ้นันนึ่งนบาทน่ะไอ้นี่นึ่งเซนบาทอ้นี่ซองนบาทเทานใบคล้ยใบเดียวบัดอ้ใบใบกล้ยใบกล้ยนั่นนั่นจะว่าจะโตเลยใบ้ยสองใบใบแต่ผู้ได้เลยอยาใครยาใครยาใครยังไง เขายากไายอันนั้นตีบ้านบงกุ้งสองเชือแล้วเขายากไก่ยังวะต่บ้านตรงพุ้งเมื่อไหร่เขายักไก่งูบาร์เทสบาร์เดสบาร์เทดถึงไงเอออิ่าลังกินเผลอยู่ไปแวทั้งช่งบารดเสกับไฟได้ไป่ล้วส่งเชือดแล้วพอแปดเห็นหาบาร์เทอ่ะของก่อนนี่นะฮันกัเตียงตัวนี้เตียงบาร์เทส่อ้บาร์เทกับไฟเมนบอสบอสเมนนัดไอ้บอมันตาไม่เสี่ยงแล้วมันบเมิน ตดมัน,นม,มีเสียงนะมันหมินกุ่มลกเออสิบอกไงขอโตดก่อไฟพี่น้องเนาะจะไปศึกษาเราเ้อพี่น้องเองสบายยอดด้วยเจนะ้าน่ะคอยกันสิยอดคือกันนี่เง<อ>ินคาดทาดนี่ไม่ใฝ่หาร้อยบาทนึงยอดบ่บวัดหัวกักแท้อันนี้บอลองยาจ้าบลองแจอีกแล้ว โอเคค่อยโอเคอยอ้างว่าลองยาจับลองแจ้เอออเคค่อยใช่แล้วตอู้วดใชเปลาดังยอ่โค็ดมาได้นี่บาารอยก็อยอยงอีกโอ้หลายใบแท้นี爸爸่อยอดว้ในนี้บาทห้าร้อยขอยอดเป็นแสนบาทพูดได้ทนี่นะขอยอดห้ารอยเหรียญนี่ล้านบาทเหรยอยอดทีนี่นะห0ล้านบาท ปอเต็มแท้หมูนี่บมเฮึงก็เต็มแล้วนี่ขย่อดหนึ่งพันล้านบาทมาใหม่อีกเด้อเออถ้าเต็มแล้วอีกตัตุ๊ตเขาจะบอกปูนอีกไปนี่นะถ้ามันเต็มแล้วก่อนจะซื้อมาใหม่เด้อแล้วโตเขาจะบอกปูนเร่องนี้เงินเด็กน้อยในหนาเงินเด็กน้อยใสเงินผู้ใหญ่ใสมีแต่แบ่งแสนยอดให้เด็กน้อยหมูน้อยนี่นะสบายตั้งสบายเงินลายลี่ผุญหยอดหมูล้งเบืองก็เต็มแล้วนี่นี่พญานาคบอกว่าบอลพญานาคพญาานคกะล อ๋อโตหุ่นยูยูไซยะไรมากเอยยูไซนี่นี่นั่แต่มได้ซื้อเนาะยอนลงบัตยอดลงบัดมีผ้ซื้อเอฟซีนะโอ้โตใบห้ามื่นบนะได้มาได้ใช้เงินหลายใบห้าแสนเคยมีว่ใบห้าแสนได้มาใช้ได้เสบายกี่ลายแค่มีใบห้าแสนก็ gói tiền kiếm, nếu tiền tiền khoái hay chắc ním giấc bài ním chơi du, mới mày ním, lại khơi nhót, thiền thiên <laughs> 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 thiền, à? thiền, phải chi giở thiền, mùa mùa bừa, đấy. <laughs> bừa đấy, chỉ <laughs> bừa đấy, gìn thiền, bảo bừa, nản nhà khu ơn, phờ ma cái đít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 , bắt, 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 Đi bắt, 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 หมูไก่สจอิ<いる>่มเลยเนี uh ่ยฮะหมูอิ่มกินนำโอ้ยบักอันนี้สะแตกเบิดละวนางมูว่าบักอันนี้สะแตกเบิดแต่คอยกระติดไว้ปากมันจะกระตีดยังมีแล้วสก๊อตตีดไว้เด้อบันเดีเด้อสกระติดไว้เอาแมเออกุระแตกเผลอหนิอันยากก็ให้มูคอยกินน้ำเจ้ามูคอยเบื่อวันเด้ก็ให้เราค่อยกินด้วยเถอะเนาะเผลอเนี่ยไว้ละอืมถุงนึงคนละถุงคอยากกินน้ำเย็นเดี๋ยวนี้นะเอาน้ำเย็นเนี่กระตีกได้撒 เอาน้ำเย็นมาให้กูกินไงบอเทอร์เอาไปเอาน้ำเย็นมาให้เรากินได้บอเทอร์เอาดอกอันนี้นั่นเอาใจเมียแน่ใจเมียแน่คุณไปในย่างเป็นย่างเอาดองน้ำค่อยเด้อห่างยาไปบูซาเอาเด้ออยากไดแล้วไปแล้วพี่นงคุณไปแล้วพี่นงบยเทอร์ไปเอาน้ำเย็นมาสู่เมียกินแล้วคุณเอาใจเมียเอาใจเมียไปได้แต่ว่าคนเป็นตับคอยตัวไปได้ยาพ่อคอยนั้นซาวหง่าจนนั่นนั่นพี่น้อง่เจยดำนั่นเรขีตอกขีตมสู่เลยบอเทิดก็ได้เนาะพี่น้องเอย อโอเคพี่น้องเนาะจากไนก็นออขอฝากต<า>ิดตามแล้วก็ไลก์กดแชร์คือเก่าเด้อพี่น้องคลิปนี้กันยาวพอสมควรเลยพี่น้องก็สิขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเนาะก็ขอ,ขอเก่าเข้ามาสบายดีและสวัสดีเด้อพอไหมพี่น้อง